ค่ะอยากจะถามคุณหมอว่า การมีเพศสัมพันธ์แม้ว่ามันจะผ่านมาเป็นเวลานานหลายหลายปีแล้ว เมื่อเรามามีเพศสัมพันธ์ครั้งใหม่ หลังจากนั้นนะคะ คนรักของเราจะรู้หรือเปล่าคะว่าเราเคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาแล้วค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเราคิดว่าผู้ชายจะรู้ไหม
ก็น่าจะรู้ค่ะ เนื่องจากส่วนนั้นของเราค่ะมีการ ขยายตัว
คิดว่าน่าจะรู้ครับ ก็เพราะว่า ถ้าเกิดเขาเคยมีอะไรแล้วเขาต้องมีประสบการณ์ครับ
นั่นแล้วมันยังไงแล้วยังไง
แล้ว
กระบวนการหรือกิจกรรมตอนทำมันจะแตกต่างกับสาวบริสุทธิ์นะครับ
น่าจะใช่อะครับ
ก็น่าจะรู้แต่ว่าน่าจะรู้ยากหน่อยอะค่ะ
ที่ผู้หญิงมีครั้งแรกใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมีเลือดออก
นะฮะ
แล้วก็พอมีครั้งที่สองมันก็จะไม่ออกเพราะว่าพรหมจรรย์ของเราฉีกขาดแล้วอะค่ะ
โอเคครับ ก็เลยลองถามน้องๆครับว่า คิดว่าครั้งแรกมีโอกาสจะเลือดออกทุกคนไหม โอเคครับแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าครั้งนั้นมีเลือดออกก็แน่ใจมากกว่าใช่ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นก็จะพอรู้ได้ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนั้นกับผู้ชาย แล้วหยุดใช้งานมาสักระยะหลายๆปี ไปให้สูตินรีแพทย์ตรวจยังไม่รู้เลย แต่ในการมีกิจกรรมเรื่องนั้นเนี่ย เขาอยู่กับคนที่เขารักบุคลิกอะไรต่างๆเขาเกิดรักผู้ชายเวลาผู้หญิงรักผู้ชายจะลืมตัวโดยเฉพาะถ้าได้อยู่กัน2 ต่อ 2แล้วตกลงปรงใจว่าจะมีความสัมพันธ์แล้วถูกต้องไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยเธอจะแสดงตัวตนที่แท้จริงเธอออกมา เข้าใจไหมครับและถ้าเกิดว่าเธอไม่เคยมีตัวตนที่แท้จริงก็จะทำแบบค่อนข้างจะกลัวหน่อย ถูกไหมครับไม่มีใครไม่กลัวแต่ถ้าเกิดว่าเธอเคยผ่านมาแล้วเธอมีความสุขอีตอนนั้นตัวตนที่แท้จริงที่โผล่ออกมามันก็จะอยากสนุกจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้ชายจะรู้อีตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นแบบนั้นก็ฝึกดีๆนะครับว่าไม่เคย แต่ซึ่งมันฝึกยากเพราะตัวตนมันจะโผล่มา น้องๆทุกคนก็คงได้ความรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาไปไม่มากก็น้อยเรื่องเพศศึกษาเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ต่อไปตลอดชีวิตเพราะมันเกี่ยวข้องชีวิตประจำวันของเราจำไว้ครับทุกอย่างให้นึกถึงความรักที่แท้จริงไว้ก่อนนะครับและชีวิตก็จะดี